สถาบันจัดขึ้นเพื่อเป็นการสร้างมูลค่าเพิ่มในเรื่องของการ พัฒนาเครื่องแต่งกายมุสลิม เป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมอบรมการพันผ้าเพื่อความสวยงามนะครับ เรื่องเครื่องแต่งกายมุสลิมเนี่ยมันมี ทักษะในการสร้างมูลค่าเพิ่มเนี่ยหลายวิธี วิธีหนึ่งคือเรื่องของการตัดเย็บ อีกวิธีหนึ่งคือเรื่องของการพันผ้า จะเห็นว่าจากฮิญาบผ้าคลุมผมนี่นะฮะ เราก็ใช้ในลักษณะเป็นการพันหรือการคลุม เสื้อก็เช่นเดียวกัน ผ้าที่เราพัฒนาขึ้นมาเนี่ย สามารถพันผ้าด้วยเทคนิคจาก อาจารย์ผู้รู้ที่ท่านมาบรรยายมาให้ความรู้กับ นักศึกษาจำนวน 20 คน ผู้ประกอบการจำนวน 40 คนนะครับ ผลตอบรับก็ค่อนข้างดี เพราะว่า ในเรื่องของเครื่องแต่งกายเนี่ยการสวมใส่เนี่ยในการพันผ้าเนี่ย มันมีสืบทอด มีวัฒนธรรมในเรื่องเหล่านี้เนี่ยสืบทอดกันมายาวนานมากนะครับ เป็นวิธีการหนึ่งในเรื่องของการ ตกแต่งเสื้อผ้า ในเรื่องของการ ใส่เสื้อให้มันเข้ากับยุคสมัย และเป็นกิจกรรมเรื่องของแฟชั่น ที่สถาบันสิ่งทอให้ความสนใจอยู่ครับ ก็มีนักศึกษาจากสถาบันการศึกษาหลากหลายนะครับ ทางปัตตานี ในหาดใหญ่ด้วยกันเอง แล้วก็ใน 5 จังหวัดชายแดนใต้เนี่ยและผู้ประกอบการก็เป็นผู้ประกอบการที่เข้าโครงการของ การพัฒนาเครื่องแต่งกายมุสลิม ที่สำนักปลัดกระทรวงอุตสาหกรรมเป็นผู้ให้การสนับสนุน บริหารจัดการโดยสถาบันพัฒนาอุตสาหกรรมสิ่งทอครับ
สำหรับในวันนี้ค่ะ
ครับ
มีการจัดสัมมนาภายใต้ในเรื่องของอะไรบ้างคะ
ครับผมก็จะเป็นลักษณะของเรียกว่าเป็นนวัตกรรมใหม่ของกองงานอุตสาหกรรมสิ่งทอเลยนะครับที่จะนำเอาเรื่องราวของการเทคนิคการใช้ผ้าทั้งผืนมาทำเป็นชุดขึ้นมานะครับเพราะว่าแทนที่เราจะปัญหาที่เกิดขึ้นมาหลายๆอย่างนะฮะโดยผู้ประกอบการเนี่ยนะบางทีเนี่ยถ้าเกิดตัดผ้ามาเป็นชุดเสร็จเรียบร้อยเนี่ยบางทีเนี่ยมันไม่ได้เหมาะสมหรือว่าเรื่องของเนื้อผ้าไม่เหมาะสมกับรูปแบบของการที่ออกแบบมาเนี่ยมันก็เกิดปัญหาเกิดขึ้นมาเพราะฉะนั้นเนี่ยการใช้ผ้ามาพันขึ้นมาเป็นโมเดลขึ้นมาก่อนแล้วค่อยมาตัดเป็นชุดขึ้นมาเนี่ยนะฮะนี่คือได้ประโยชน์ขึ้นมาอย่างมากทีเดียวเลยครับ
ค่ะในส่วนของผู้ประกอบการจะได้อะไรเกี่ยวกับ โครงการนี้บ้าง
อย่างแรกเลยนะครับก็คืออย่างที่บอกก็ว่าผ้าทั้งผืนเนี่ยบางทีเนี่ยความสวยงามของผ้านะครับมันมีอยู่เยอะแต่บางคนไม่เข้าใจถึงวิธีการที่จะทำให้มันมี มีชีวิตเกิดขึ้นมาทำให้เป็นที่สะดุดตาว่าผ้าชิ้นนี้มันมีความโดดเด่นอย่างไร มีเนื้อผ้าอย่างไร มีลวดลายอย่างไรที่จะทำให้ดึงขึ้นมาได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยผู้ประกอบการเนี่ยจะได้ประโยชน์จากการพันผ้าอย่างนี้หนึ่งนะได้ทำในเรื่องของที่จะทำให้โชว์ในเรื่องของการที่จะนำเสนอในเรื่องของเนื้อผ้า หรือว่าลวดลายผ้าที่ตัวเองมีอยู่ ให้เกิดขึ้นมาให้เป็นที่สะดุดตาของผู้ที่พบเห็นขึ้นมาได้ โดยการพันหุ่นโชว์และสามารถที่จัดทำเป็น Windows Display ขึ้นมาได้อย่างสวยงามครับ
ค่ะในส่วนของการประยุกต์ใช้ในเชิงพาณิชย์นะคะ
ครับ
จะทำได้จริงไหมอะไร
ในปัจจุบันนี้ต้องบอกเลยว่าในเชิงพาณิชย์นะฮะในการทำธุรกิจตอนนี้นะครับต่างจังหวัดผมยังไม่ทราบ แต่ว่าในปัจจุบันนี้ทางกรุงเทพมีหลายกลุ่มนะฮะแต่ว่ายังเป็นจำนวนน้อยอยู่นะครับ ต้องบอกเลยว่าจำนวนน้อยอยู่ว่าในลักษณะแบบนี้นะครับ เทคนิคของการใช้ผ้าทั้งผืนเนี่ยมาพันเป็นชุดเนี่ยนะครับ ตอนนี้มีธุรกิจอยู่กลุ่มหนึ่งนะครับ เอาผ้าทั้งผืนนะครับมาพันเป็นชุด ไม่ว่าจะเป็นชุดแต่งงาน ชุดเจ้าสาว ชุดหมั้นนะครับเขาเริ่มทำกันแล้วนะครับ ในธุรกิจของทางเมืองไทยของเราตรงนี้ครับ
ค่ะและมองศักยภาพของทางกลุ่มทางภาคใต้เป็นไงบ้างคะ
ต้องบอกเลยว่าปลื้ม น้ำตาไหลนะครับ แบบเห็นแล้วแบบปลื้มมากเพราะว่าคือครั้งแรกเนี่ยต้องบอกเลยว่าไอ้วิชาการเทคนิคการใช้ภาพทั้งผืนมาพันเป็นชุดเนี่ยนะฮะผมเป็นคนที่เริ่มลองผิดลองถูกมา และก็คือเป็นการที่เป็นไฟบังคับที่อย่างที่บอกคือว่าเมื่อก่อนเนี่ยเป็น บรรณาธิการแฟชั่น และทีนี้เนี่ย เซลล์เขาไปขายผ้ามาจากห้างที่ขายผ้ามาเนี่ยเขาไม่ยอมให้ตัดมาเป็นชุด เพราะฉะนั้นใช้ผ้าทั้งผืนมาแล้วมาพันขึ้นมา ครั้งแรกๆเนี่ยผมยังต้องใช้วิธีการงมไปเยอะมาก ใช้ประสบการณ์นานมาก แต่ว่าจากประสบการณ์ที่ตัวเองสร้างสมมาเมื่อวานนะฮะเป็นวันแรกที่ได้มาอบรมให้กับผู้ประกอบการที่ทางพี่น้องทางภาคใต้นี่นะครับ เขาได้ประโยชน์จากตรงนี้และงานที่ออกมาในการพันหุ่นโดยการใช้ผ้าทั้งผืนมาพันเป็นชุดเนี่ยนะฮะการทำครั้งแรกของเขาเนี่ยนะฮะบอกได้เลยว่า ประสบความสำเร็จมากและผมเองมีความภาคภูมิใจมากเพราะทุกคนเนี่ยฮะมีความตั้งใจมากเลยนะครับ
ค่ะ